วิธีซ่อมช่องปรับแอร์ปรับซ้ายขวาไม่ได้ ปรับขึ้นลงไม่ได้นะครับ มันเก่าพลาสติกกรอบแตกแบบนี้ จะซ่อมกลับมาให้ใช้งานได้เหมือนใหม่ยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ รถเป็นรถเก่านะครับ สักยี่สิบปีได้แล้ว ปรับขึ้นลงไม่ได้แล้ว ซ้ายขวาไม่ได้ต้องเอากระดาษยัดไว้อย่างนี้ ใช้ไขควงแบนนะครับ งัดเลยนะครับ งัดช่องแอร์ตัวที่เสียเนี่ย งัดออกมาเลย งัดด้านข้างซ้าย ด้านข้างขวานะครับ ฝั่งไหนก็ได้ เราจะได้ช่องแอร์ออกมาแบบนี้นะครับ ด้านข้างมันจะเป็นเดือยพลาสติกโผล่มาสองฝั่งสำหรับล็อกกับคอนโซล จากนั้นปรับคีบให้มันเสมอกันวัดระยะ แล้วก็เอา cable tie เอาหนวดกุ้งนะครับ มาเจาะรูตามระยะที่เราวัดไว้นะครับ มันมีกี่คีบกี่รูระยะห่างเท่าไหร่ แล้วก็เจาะรูเข้าไป แล้วก็เอา cable tie นะครับ ใส่กลับไปแทนตำแหน่งที่พลาสติกมันแตกนะครับ จากนั้นลองโยกดูแค่นี้เองนะครับ วิธีการซ่อม ส่วนการปรับขึ้นลงนะครับ ให้เอายางมาลองบริเวณเดือยด้านข้าง แล้วก็งัดกลับเข้าไปนะครับ แค่นี้มันก็จะหนืดละขึ้นลง หนืดไม่ขยับแล้วนะครับ รถเราวิ่งตกหลุมตกบ่อยังไงมันก็ไม่ขยับลงนะครับ เราปรับอยู่ยังไงมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ ปรับซ้ายขวาได้เหมือนใหม่แล้วนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ พลาสติกตรงกลางนะครับ หน้ากากตรงนี้มันจะค่อนข้างจะกรอบแตกง่าย ผมจะไม่งัดนะครับ ผมจะถอดช่องแอร์ออกจากด้านในโดยการงัดหน้ากากพลาสติกออกมาทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็แกะกิ๊บล็อกนะครับ มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่โดยรอบ แกะกิ๊บล็อกแล้วก็ปลดพลาสติกออกนะครับ แล้วก็ถอดช่องแอร์ออกจากด้านหลังนะครับ ผมจะไม่งัดออกจากด้านหน้านะ ตัวนี้ต้องปลดสายฟงสายไฟหน่อยนะครับ ไม่ได้ยากไม่ยากไม่ยาก ไม่ต้องกลัวพังนะครับ ง่ายๆ เราก็จะได้ช่องแอร์ที่มันเสียๆอย่างเงี้ยออกมานะครับ เราก็เอาไปทำเหมือนเดิม วัดระยะ แล้วก็เอา cable tie เจาะรูแล้วก็เอามาใส่นะครับ แค่นี้เองนะครับ พอเราซ่อมเสร็จปุ๊บเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ประกอบกลับเหมือนเดิม เอายางรองเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้ช่องปรับแอร์ที่ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้เหมือนใหม่แล้วนะครับ วิธีแก้ไขก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปทำดูกันนะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ